สวัสดีค่ะ เคยไหมคะ เวลาที่เราใช้ Canva มาสักพักหนึ่งเนี่ย เริ่มมีงานออกแบบงานดีไซน์ต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่เราเสียเวลากับเรื่องของการค้นหาไฟล์ ถ้าหากว่ากำลังประสบปัญหานี้อยู่ วันนี้เราจะพาท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการไฟล์ การสร้าง Folder และการจัดเก็บแบบไหนที่ให้เราสามารถหาไฟล์ของเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลากับการต้องมาค้นหาว่า เอ๊ะ อันนั้นฉันทำแล้วเอาไว้ที่ไหน อันนี้ฉันแชร์ให้ใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จากหน้า Home ของ Canva ด้านซ้ายมือเราจะเห็นไฟล์ที่เราทำล่าสุด แล้วก็ในส่วนถัดมาในพื้นที่ทำงาน ก็จะเห็นในส่วนของไฟล์ต่างๆ ที่เราได้ออกแบบไว้ รวมไปถึงเครื่องมือเพื่อที่จะเข้าไปสร้างงานต่างๆของ Canva ไม่ว่าจะเป็น Doc Whiteboard Presentation Social Media Education หรือว่าวิดีโอ งานพิมพ์ต่างๆ ถ้าหากว่าเราต้องการพื้นที่บริเวณนี้มากขึ้น เราสามารถที่จะไปปิดเครื่องมือแล้วก็ในส่วนของงานดีไซน์ที่เราเพิ่งจะออกแบบล่าสุด โดยการมาที่มุมบนซ้ายแล้วก็เลือกที่เมนู Close Menu คลิกที่ตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ ไอคอนแรกเลยที่อยู่บนสุดซ้ายมือ เราก็จะได้พื้นที่ในการทำงานมากขึ้น สามารถมองเห็นไฟล์ต่างๆ ที่เราทำได้มากขึ้นโดยการ scroll เลื่อน scroll ทางด้านขวามือลงมา จากนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะเห็นไฟล์ที่เราทำล่าสุดก็มาดูได้จากด้านล่างตรงนี้นะคะ Recent Design ค่ะ ในการจัดการ Folder ก็จะเหมือนกับเวลาที่เราทำงานอยู่บนเครื่อง อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่า Canva เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ที่ข้อมูลทุกอย่างที่เรานำเข้ามาเพื่อจัดการออกแบบทำข้อมูลทำเอกสารต่างๆ เขาจะอัพขึ้นไปทำงานให้เราบนคลาวด์ดังนั้นเวลาที่เราจัดการ Folder ต่างๆ ก็คือเราจัดการไฟล์ข้อมูลและงานดีไซน์ของเราอยู่บนคลาวด์นั่นเอง โดยที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่หรือว่าฮาร์ดดิสก์ของเครื่องเราเลย ทีนี้เราจะเข้าไปจัดการตรงนี้ได้ส่วนไหนนะคะ ให้เราไปที่โปรเจกต์นะคะ ที่เป็นรูปลักษณะเป็น Folder เนี่ย อยู่ถัดลงมาจากปุ่ม Home ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้เราคลิกที่โปรเจกต์ได้เลยค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะ เราก็จะเห็นคำสั่งตั้งแต่เรื่องของไฟล์ที่มันเป็นของเราเอง แล้วก็ไฟล์ที่แชร์ร่วมกับคนอื่น ด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูล รวมไปถึง category ของงานต่างๆ ที่เราสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่สร้างใน Doc ใน Worksheet ใน Presentation หรือว่าวิดีโอ และก็ในส่วนของวันที่เราสร้างล่าสุดนะคะ ก็จะมีให้ให้แสดงไฟล์ที่เราทำตลอดมาเลย หรือว่าไฟล์ที่เราเพิ่งทำวันนี้ ไฟล์ที่เราทำไปเมื่อวาน หรือว่าภายใน สามสิบ วันเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ งานชิ้นเนี่ยเราอยากจะหาแต่จำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้ ส่วนการสร้าง Folder นะคะ เราก็สามารถที่จะสร้าง Folder โดยการ add new ที่ปุ่มขวามือตรงนี้ค่ะ ปุ่มขวามือตรงนี้ add new นะคะ ที่มีเครื่องหมายบวก คลิกหนึ่งครั้งเขาก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกว่าจะสร้างเป็น Folder หรือว่าจะอัปโหลดไฟล์ขึ้นมา หรือจะอัปโหลด Folder ขึ้นมา รวมไปถึงการสร้างบทเรียน ทีนี้พอเราสร้าง Folder แล้วเราอยากรู้ว่าเรามี Folder อะไรบ้างที่เราสร้างไว้ เราก็สามารถมาแท็บที่ สอง ถัดจากแท็บแรกที่เป็น All เรามาแท็บที่ สอง ก็คือแท็บ Folder เราก็จะเห็น Folder ต่างๆที่เราสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในส่วนของส่วนตัวของเรา ข้อมูลที่ทำงาน ข้อมูลในที่ทำงานที่เป็นเกี่ยวกับคณะกรรมการต่างๆ หรือข้อมูลที่เราจะเก็บงานในส่วนของ ไฟล์ ต่างๆ เราก็สามารถที่จะสร้าง Folder เป็นชื่อที่สื่อถึงการทำงานกับคณะกรรมการชุดนั้น หรือว่างานที่ทำร่วมกับฝ่ายนั้น หรืออีเวนต์นั้นๆได้เลยค่ะ นอกจากเรื่องของการตั้งชื่อเพื่อให้เราหาง่ายหรือการค้นหาด้วยวันที่แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะแชร์ Folder ต่างๆนี้กับทีมได้เลยนะคะ อย่างเช่นเรามีการเก็บข้อมูลใน Folder ที่ชื่อว่า ที โซ สองศูนย์สองห้า เราสามารถที่จะเอาเมาส์นะคะไป เลื่อนไปไว้อยู่ที่ Folder นั้น แล้วก็คลิกที่จุดสามจุด เพื่อที่จะแชร์กับเพื่อนในทีมงานนะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะเห็นอยู่บ่อยๆว่าเราสามารถที่จะแชร์ไฟล์ออกแบบของเราไปให้เพื่อนๆ แต่ตอนนี้จะเป็นการแชร์ทั้ง Folder เราก็สามารถที่จะแชร์ คลิกปุ่มแชร์ตรงนี้เราก็ใส่เป็นอีเมลของทีมงานเรา หรือว่าเราจะเลือกเป็นกลุ่มงานเพื่อที่จะแชร์ไปให้เขาก็ได้เช่นกัน หรือจะ Copy Link เมื่อเราเลือกตรงอนุญาตให้คนในหน่วยงานทั้งหมดสามารถเข้าถึง Folder นี้ได้ เราก็สามารถที่จะแชร์เป็น Folder แบบนี้ไปได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ Copy Link ส่งไปให้เขาหรือว่าส่งไปในไลน์กลุ่มของทีมงานว่าโอเค ขอแชร์ Folder งานออกแบบทั้งหมดให้กับทีมงานด้วยลิงก์นี้ อันนี้ก็สามารถดำเนินการได้เช่นกันค่ะ ต่อมาใน Folder นั้นๆนะคะ เรามีงานอยู่ในงานออกแบบอยู่ใน Folder แล้วเราก็ยังสามารถที่จะสร้าง Folder เพิ่มเข้าไปใน Folder ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เราสามารถที่จะสร้าง Folder ซ้อน Folder ไปได้เรื่อยๆ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลที่เป็น sub ย่อยๆ ลงไปในงานของแต่ละ Folder นั้นได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้พอเราอยู่ในงานออกแบบนะคะ สมมุติว่าเรามาอยู่ที่แท็บ Design เพื่อดูงานดีไซน์ล่าสุดของเรา เราสามารถที่จะคลิกที่จุดสามจุดโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟล์นะคะ คลิกที่จุดสามจุดแล้วเราก็เลือก Move to Folder ได้ เราสร้างงานออกแบบชิ้นใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็โอเคละ งานชิ้นนี้เราจะเอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหน เราสามารถที่จะมาที่จุดสามจุดโดยการเอาเมาส์มาวางอยู่บนชิ้นงานออกแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คลิกที่จุดสามจุดเลือก Move to Folder จากนั้นเขาก็จะปรากฏโฟลเดอร์ที่มีอยู่ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนเพื่อที่จะเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะส่งงานออกแบบชิ้นนี้ไปอยู่ในโฟลเดอร์นั้นได้เลย แต่ถ้าเป็นงานใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ยังไม่มีโฟลเดอร์ เราก็สามารถที่จะเลือกคลิกที่ตรง Create New นะคะ เป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเก็บงานชิ้นนั้นของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ การสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็มีสองแบบก็คือเราสร้างเตรียมไว้ก่อน แล้วก็เอางานออกแบบนั้นเข้าไปใส่กับเราเลือกที่ Move to Folder แล้วงานชิ้นนั้นเราก็เข้ามาสร้างที่ Create New ตรงนี้ หรือจะย้ายไฟล์นั้นนะคะ Move ไฟล์นั้นไปสู่โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่ง อันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ นอกจากการส่งทีละไฟล์แล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะเลือกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะดำเนินการทำทีละหลายๆไฟล์ได้ สมมุติว่า สี่ ไฟล์ล่าสุดที่เราออกแบบนะคะ สี่ ไฟล์ล่าสุดที่เราออกแบบที่เรามองเห็นอยู่นี้ เราต้องการที่จะย้ายไปอยู่โฟลเดอร์เดียวกันทั้งหมด เราก็ลากนะคะ แบบเมื่อครู่เนี่ยลากทั้ง สี่ ไฟล์ออกแบบนี้เลย แล้วก็ไปคลิกที่โฟลเดอร์ สังเกตจะมีคำสั่งขึ้นมาว่า move to a folder นะคะ เราคลิกที่โฟลเดอร์แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกว่าไฟล์ทั้ง สี่ ไฟล์นั้นเราจะโยนไฟล์นั้นหรือว่า move ไฟล์นั้นนะคะ ไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหน เราก็สามารถคลิกแล้วก็เลือกโฟลเดอร์นั้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำทีละหลายๆไฟล์เพื่อเลือกงานดีไซน์เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ นอกจากนั้นแล้วนะคะ การที่เราใช้งานไหนออกแบบบ่อยๆ เทมเพลตไหนออกแบบบ่อยๆ เนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะติดดาวให้เขานะคะ เพื่อติด star ให้เขาว่าเราอาจจะใช้เทมเพลตนี้บ่อยๆ อย่างเวลาเราตัดต่อวิดีโอ มันจะมี pattern ของตัว intro กับตัว Outro ตอนท้ายเนี่ยที่เราใช้อยู่ประจำเลย เทมเพลตนะเราก็สามารถที่จะติด star นะคะ ติดดาวให้เขาโดยการเอาเมาส์มาวางบนงานออกแบบที่เราใช้บ่อยๆ แล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้งค่ะ ดาวเป็นสีเหลือง เขาก็จะไปอยู่ใน Folder ที่เป็น Folder star นะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้า Home แล้วก็เลือกตรง Open Menu เราจะเห็นเขาจะขึ้นมาอยู่ในส่วนแรก จากเดิมที่เราจะมีเฉพาะ Recent Design ใช่ไหมคะ เราก็จะมีตัวเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Your Star นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น Folder ที่เราติดดาวไว้ หรือไฟล์ออกแบบที่เราติดดาวไว้ ก็จะมาปรากฏให้เราเห็นก่อน ซึ่งอันนี้ก็จะสะดวกกับเราเวลาที่มีไฟล์ไหนที่เราใช้บ่อยๆ ใช้งานบ่อยๆ หรือว่าต้องการที่จะติดไว้ อย่างเช่นเป็นเทมเพลตวิดีโอที่มันมี Intro แล้วก็ Outro เหมือนกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาเก็บโดยการติด star ให้เขา เพื่อที่จะได้หาง่ายแล้วก็นำมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการ View Design ซึ่งเวลาที่เราสร้างดีไซน์หรือว่าเรามี Folder เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกมุมมองได้ สอง แบบนะคะ ที่เราเปิดอยู่ปัจจุบันในหน้านี้ เราจะเห็นเป็นมุมมองแบบ Thumbnail นะคะ ก็คือจะเห็นเป็นไอคอน แล้วก็พอจะเห็นหน้าแรกว่างานที่เราทำเนี่ยคือชิ้นงานอะไร เราดูที่มุมขวานะคะ ก็จะมี View นะคะ ก็จะมี View แบบ List นะคะถ้า View แบบ List ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะบอกว่าชื่ออะไร แล้วก็เรามีการแชร์กับใครหรือเปล่า หรือว่าเป็น private ก็คือเป็นงานส่วนตัว แล้วก็มีชนิดของเอกสารว่าเป็น เอ สี่ หรือว่าเป็นไซส์อะไรนะคะ เป็นแบนเนอร์ หรือว่าเป็นวิดีโอ หรือเป็น Presentation แล้วก็เราแก้ไขล่าสุดไปเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับการค้นหาในมุมมองที่เราต้องการจะค้นหาแบบเห็นรายละเอียด แล้วก็เลือกเป็น View แบบ List นะคะ หรือถ้าเราต้องการจะเห็นหน้าปกว่าเอ๊ะงานที่เราทำหน้าตาจำได้คลับคล้ายคลับคาว่าเป็นหน้าแบบนี้ ก็ให้เราเลือกที่ View as Grid นะคะ ก็จะเป็นไอคอนขึ้นมาที่ให้เราเห็นหน้าแรกของชิ้นงานออกแบบของเราแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในการสร้าง Folder เนี่ยช่วยทำให้เราเก็บงานได้ง่ายขึ้น เป็นหมวดหมู่ของการเก็บงานแต่ละประเภท งานแต่ละชิ้นงาน งานแต่ละอีเวนต์แล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะ sort ในการค้นหาเขาเนี่ย สามารถที่จะ sort ได้เช่นกันนะคะ ก็คืออันที่ใช้บ่อยนะคะ อันที่เพิ่งสร้างใหม่ เก่าสุดนะคะ เก่าสุดใหม่สุดนะคะ เราสามารถที่จะซอสเรียงลำดับได้ รวมไปถึงสามารถที่จะซอสแบบเรียงรายชื่อได้ด้วยเช่นกันนะคะ ว่าจะเอาจากเรียงจากอักษร A ไป Z หรือว่าจากตัวอักษร Z มา A นะคะ เราสามารถที่จะเลือก Sort by จากเมนูที่อยู่ด้านซ้ายมือข้างๆ Add New ตรงนี้ได้เลยค่ะ และปุ่มซ้ายมือนะคะ เราสามารถที่จะเลือกผลงานที่เราทำเอง หรือว่าผลงานที่เราแชร์กับเพื่อนนะคะ ถ้าเราจะดูผลงานที่มีคนแชร์กับเรา เราก็สามารถที่จะเลือก Share with you ตรงนี้ได้ หรือว่าสามารถเลือกรายชื่อของเพื่อนเราได้เลยว่างานที่เราเราทำร่วมกับใครก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่ออีเมลของเพื่อนลงไปในช่องค้นหาได้เลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในแต่ละชิ้นงานเนี่ยเรายังสามารถที่จะคลิกตรงจุดสามจุดของงานออกแบบนะคะ เพื่อที่จะจัดการใส่แท็กให้เขาได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นงานออกแบบนี้ เราจะแท็กว่าเป็น เควิท เมื่อเวลาเราค้นหาคำว่า เควิท ก็จะให้มันปรากฏอันนี้ขึ้นด้วย เราสามารถที่จะทำแบบนี้กับงานออกแบบของเรา แล้วก็โฟลเดอร์ของเราได้ เพื่อให้เราง่ายต่อการค้นหา แล้วบางอย่างงานมันไปอยู่ในคนละโฟลเดอร์ แต่มันมีความเชื่อมโยงถึงกันในบางเรื่อง เราก็สามารถที่จะใส่แท็กตรงนี้นะคะ แล้วก็เซฟแท็ก เพื่อที่เวลาเราค้นหาด้วยคำว่า เควิท เนี่ย มันก็จะค้นเจอ งานที่เป็นงานออกแบบชิ้นนี้ หรือว่าเป็นโฟลเดอร์ โฟลเดอร์นี้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับหลายคนที่สงสัยว่า เออ แล้วเราใช้ Canva ทั้งเพื่อการศึกษานะคะ Canva for Education แล้วก็ Canva Free หรือว่า Canva แบบ Pro เนี่ย หน่วยความจำ ถ้าเราต้องการจะจัดการงานให้มันสามารถใช้หน่วยความจำได้เยอะๆนะคะ การที่เราอัปโหลดภาพไหนขึ้นไปแล้วก็ทำงานออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะลบไฟล์นั้นออกได้ค่ะ โดยเราสามารถที่จะคลิกนะคะที่งานออกแบบนั้น ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการแล้วนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะลบนะคะ เลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ move to task นะคะ ก็คือลบเข้าไปเลยนะคะ จะเลือกโดยการติ๊กทีละไฟล์แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะลากก็ได้นะคะ เราลากได้ทีละหลายไฟล์แบบนี้ เพื่อที่จะลบคล้ายๆกับเวลาที่เราลากเพื่อเลือกสำหรับการย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ต่างๆนั่นเองค่ะ ในการลบชิ้นงานหรือว่าภาพวิดีโอเสียงต่างๆที่อยู่ใน Canva เนี่ยนะคะ เขาจะเอาไปเก็บไว้ในถังขยะให้เราตั้งแต่วันที่เราลบเนี่ยเป็นเวลา สามสิบ วัน ระหว่าง สามสิบ วันนี้หากว่าเราเปลี่ยนใจเราสามารถที่จะกลับไป Restore เขากลับคืนมาได้ แต่หากว่าพ้น สามสิบ วันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือจะเป็นการลบอย่างถาวรค่ะ ถ้าหากเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของเราเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆ ในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ